สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ออกมาเลย
เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน
น้ามากินข้าวได้ลูก
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
เอาลูก
มากินข้าวเช้านำกันพี่น้องนี้กับข้าวเฮา
นี่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไปไปถูยังอยู่พุ่นมาเอานี่
พี่พี่อะทุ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 
เงาะแม่ยังมาเนี่ย
กับข้าวเฮาก็แกง เห็ดขาวพี่น้องเอ้ยเห็ดขอนขาว
มันจะเสียมเท่าใช่ไหม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้านำกันแซ่บๆเลยมื้อนี้
เนี่ยห้ามอะไรนี่ อย่าไปไข่ขาตั้งกล้องกินเลย
มันจิตก
เฮ้ย
กระจับเอาคนเดียวก็เฮ้ยเอ้ย
อืม ไปเลยใช่กัน
กินลุงกิน กินเลยไม่ลอย
อืม
เฮ้ยน้ำมากินลูกกินปิ้งไก่น้ำนองนี่
นี่ลูกชิ้นก็มี ลูกชิ้นบอก ทำไมทำหน้าบูดมันก็ตูดไก่อย่างนี้นะ
อ่าทำไมเป็นอย่างนั้นทำหน้าบูดมันตูดไก่เลยบอก
อ่ะทนน้ำจิ้มให้หน่อยนะ
ไป
อ้าวอ้าวอ้าว มังกรมันจะจะรอดแล้วนะ อ่า
เย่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  ได้ยังเหรอ ห้ามได้ยังลูกฮะ
เจ๊ เจ๊
ปิ้งไก่
อืม เจ๊
ปิ้งไก่ โอ้ออกมาผู้เดียวอีก
น่า
โอ้ย
แซ่บไอ้ทีนี้มีวิตามินด้วย
โอ้แม่ไปหาเงินอยู่เสียเนาะ
นะ
ทำไมนานแท้
อืม
กินแล้วสองคนกับลุงมากิน
มา กินแล้วอยู่ทำไม นี่
สายแล้วสายแล้ว
วายมาตะปุ่นเลย
<laughs> อบอวนเลย
มาไหนลูกเอาไหน
อบอวนเลยทีนี้
ขอบคุณค่ะเอานั่งกินมาเร็ว ลูกชิ้นมา หน่วยเดียวก็อิ่มแล้วมั้ง
มามาพอพาไปมา มามาพอพาไป ไปไปไป ปิ้วปุ๊บว้าวว้าวว้าวนางลงปึ๊บ
มานั่งลง
มาเด้อกินข้าว
อ้าวหมัม มาครับผม มาหมัม
มัมมัมมัม
บอกสิลูก
มัมมัมเด้อ
เรียกมาหมัมนี่ของหนูนี่
มื้อเช้านี่ก็กินแล้วก็ยังกินอีกบ่หมอน
บอก กิน
เออ
กินทุกเวลา
ถ่าก่อนเด้อจากดีใจ
เอา
ผู้ไปหาเงินก็ได้ เงียบเลยมาพี่มาพี่
อืม
อึบกินกับปลากระป๋องบ่ฮะมากินกับปลาป๋องบ่รู้บ่
มาขึ้นมา ข้าวมากินมือ
อืม
มามา
ต้มข้าวให้กินก็บ่กิน มากินปลากระป๋องแกะแล้วไหม
อืม
ให้ลุงแกะให้ ลงนั่งลงมาลงนั่งลงนั่งลง
อ๋อกำลังไปพิมพ์อยู่บ่
<laughs> กำลังไปพิมพ์
ใช่กำลังไปพิมพ์ธนบัตรอยู่
มานั่งเลยไหมน้อย
อ่ะ
พี่พี่มานั่งทำไม เอาหน่อยไหมน้ำลุงนะ
เอา <laughs> หน้าการหัว
พี่มานั่งทำพี่ลูกเร็วๆ
เอานั่งกับเป็นน้ำทีนี้นี่
ไปไปพี่มานั่ง
เอาละมา เอาน้ำไปไหนไปล้างมือบ่
ก็ไม่บริกินปิ้งไก่ฮะเงินบ่เห็น
<laughs> ไปเป็นชั่วโมงเลย
บอกแล้ว จะไปเสี่ยงไว้หลายที่ไงเป็นงั้นแหละ
สนใจแล้วล่ะ
เสี่ยงไว้หลายที่มัน
ไปครับ
จะหายหมด มา
โอ้โหสองวันสองครั้งแล้วนะกินเนี่ยบอกชาวในแม่นะเข้ามาเข้ามาแม่เข้ามา
มันคลายเลยนะ มามามากิโลจ้านะ
เข้ามาโรดนี่มันอยู่น้ำนี่เชียวออกไปยัง
อืมนั่งดักวันนี้
อ่ะนั่ง
อืม
กินตัวใดลูกกินตัวใด อยากกินยังเอ้ยอยากกินข้าว
กินลูก
ค่อยๆค่อยๆ
เมืองหนาซึ่งมอกับกึบซึมจิบซีม
เออเล่นน้ำลาย เดี๋ยวใช้ยีกินหัวยองซะแล้วสองไอ้น้องนี่กัน
เริ่มเบลอแล้วบอก
อืม
อ้าเก่ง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 
บอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นยังวะ
อันนี้น้ำเนี้ย
นี่น้ำห้ำนี่น้ำห้ำ
นี่ไข่ต้มหรือไข่เค็ม
ไข่ลูก
ไป
ไข่ลูก
ที่มันมีลูก
อ๋อ
อ่า
ว่ายอะไรสำลักบอก
กินน้ำเลยนะนี่เลย อืม
อันนี้ก็ใส่อะไรเกลือบอก
น้ำจิ้มมันดีเลย
เกลือหรือพริกไทยเออรสดี
อืมประมาณนั้นแหละ
รสดีตัวนี้
รสดีแหละ
อืมแล้วเขา
เด็กน้อยกินไม่ได้นะคะไข่ลูกนี่
ผมก็กล้ากินผมรู้
เพราะว่าถ้าห้ามกินเดี๋ยวเรียกโง่ไม่จิ้มรสดีบอก ทำให้กินนะที่ไทยไข่ลูกอ่ะเด็กน้อยอ่ะ
เออ
เพราะมันคือไข่เน่านี่เอง พูดง่ายๆไข่คอยรังลูก
มันไม่ใช่ไข่ดี แต่เขามันมันอะไรกันครับบอมาต้มมาหนึ่งมันก็เป็นลูกเลยลุง
เนาะ
เออมันบ่แม่นว่า
โอ้โหว่า
บ่แม่นไข่เน่าอะไร
เอ๊ะ
ถ้าไทยก็ได้ไข่
มันโดนผัดนุ่ง
ไทยก็ได้ไข่เน่า ไข่คอยรัง แต่มันยังไม่เป็นที่ไหนนี่
เอีย
พูดถ้าเริ่มเป็นกำลังสวย
อี เอาไม้นี่ไปเลย
โอ้คุณควรจะตัดออกมาทางหน้านี่มันไม่เห็นหุ่งเลย
ก็ดักแบบนี้ นี่ไง
จับอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วโต
ไม่ได้มัดเอางั้นเอาน้ำมันมัดเอา
มัดเอาเนาะ
ครับ
มันบ่มัด
อันนี้มันชึกๆอยู่
รู้ไหม เอาน้ำไปยืดจ้าน้องเอามา
อืม
อืมอ่ะ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
บีเอาทุกคน
โอ้ยใครสิเฮ็ดเนาะมอน
นี่ก็บีให้เนี่ย
ไม่
ฮะ เอาไหน
ไม่เอา
เอาไหน
ไม่พอจับไข่แล้วหนูไม่กิน
ยังไง
อ้าวเฮ็ดเองโลดสาบีเองโลด
ฮะ บีเองงั้นนะ
อืม
ดีแล้วใหญ่แล้วกินเองโลด
นี่หอยช้อน
ไม่
ช้อนบีเอา
นี่ได้ช้อนใหม่ก็มี
อืม
มีในมะพริกด้วยเออนั่นแหละ
แถมพริกด้วยเหรอ
ค่อยๆเดี๋ยวกดเลย กดตรงที่มันฉีกอยู่นี่สิ
เดี๋ยวตีลังกาเดี๋ยวตีลังกา เดี๋ยวตีลังกานะ โอ้ยอยากเอาได้เลยอยากได้ยังได้ยังเออ
อันไหนลูกอันไหน
จะมา
เอออยากจำเองอ
อืมี
กมามาพอจำให้มาพอจำให้มา
อ๋อเดี๋ยวเปล่าๆเลย
เออ
อืม
โดยโดยอ้าวอ้าวเนี่ย
เก่งเก่งเก่ง
โอ
อืมโอ้แซ่บ้แซ่บ
เก่ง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 ตบมือตบมือ
เห็นผม
จบสมมติได้คนเก่ง
ตบมือ
เห็นผม
ไหน ไม่พออะไรที่ลุงเอามาใช่ไหม
เล่นผม
ไหนโต
เล่นผม
นี่ที่ไหน
เล่นผม
นี่เด้เลยลุง
เขาไม่เห็นไงขอตัด
ไหน
จับเลยนั่นแหละลุงเอ๋ย
อืม
โอ้โหเส้นผมตรงนั้นแหละ
เออนี่สั้นๆนี่
เออ ไปตรวจ ดีวายวายผมเลย
อืม ดี เอ็น เอ วะ
มามามาปอปอนมา ดูดูดู เอาบอนี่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  เหนียว อึ๊บปูเก่ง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 ตบมือตบมือตบมือเก่ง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 เออสดสวัสดสดสวัสด
อืมอืม
โน่
เนี่ย
อืมยังหรอ กินบ่ปิ้งไก่กินบ่ลูกชิ้นโอ้ลูกชิ้นอย่ามาฆ่าข้อนะเพราะว่า ปิ้งไก่กับบ่กล้ากินเด้อ
อืม
อย่ามันฆ่าข้อ
แซ่บ ว่า
เอออาศัยเอาชบท่าใส่เอื้อยอีกคนมันฉลาดเกินน่ะนะ
น่า แน่นอนเว้ย หาที่ไปบ่
เออ
มามามาไป
อืม
ไป ไป มันดากเปียกนะ
เหนียวบ่
โดนน้ำไม่ใช่เหรอ
บ่เหี่ยว
ก็เทน้ำกินนะ
สบายดีพี่น้องมา
คนคิดดู
อืม
เด้อพี่น้อง
เราได้ไปนั่นตัดผมใช้คิวเยอะบ่
ยังบ่ได้ไกลมาบ่โอ้ยคิวเยอะลุงเอ้ย
ยัง อืมช่วงนี้กำลังทำไฮไลท์อยู่
โอ้ยช่วงนี้เขายิ่งตัดผมมันทำไฮไลท์ช่วง
สงกรานต์พอดีวะ
สงกรานต์
อืม อ่ะ อืม
โอ้ครับพี่น้อง
ตัดผมเอาไว้เอาไว้เล่นสงกรานต์บอก
ค่ะ
ใช่แล้วเจ้าก็ควรตัดนะถ้าอยากไปเล่นสงกรานต์
อืม
อืม
ว่า
ตัดแค่หน้า
บอตัดหน้าไม่ได้ตัดผม
อืม
ตัดแค่หน้า
อืมโอเค
ตัดผมแค่ด้านหน้า
อืม พูดอย่างนั้นค่อยฟังได้แน่
อืมมันกัดอะไรข้างหน้าป่ะ
ตัดแค่
ตัดเดี๋ยวนี้
โดย
อืม
อันนี้บอกว่าตัดหน้าไม่ไหว
อืม ไอ้มูมินอาหารไม่ถูกปากบ่
ได้ลูก ของเช้านี่ก็กินเลย
อ๋อ
ปลาป่อง
ว่าแต่อาหารไม่ถูกปาก
ช่วงใจบอกคอยม่วนนะ
เมื่อวานคึกเกินไปเหรอ
เออสองเถื่อสามเถื่อพากันเล่นน้ำ
อืม
สอง
อ๋อ
มื้อนี้บ่ต้องเล่นมื้อนี้ก็ยันบ่ได้ไปเที่ยว
อืม
เดี๋ยวจะพาไป
อ๋อไม่มีสไลเดอร์สไลเดอร์เรื่องหรือเปล่า
เลิกแล้วลุง
อืม
บุญมือเดียว
เราสิน
มื้อเดียว
ถ้าสงกรานต์วันที่สิบสามเราซื้อต้องพาไปเล่นน้ำที่สวนน้ำ
ไม่ยากสวนน้ำเราก็มี
อืม
บอกไม่เอาอ่ะเลือก
สวนน้ำนี่ก็มีสวนน้ำลงหมีก็มี
มันไม่มีเพื่อน
เพื่อนจะหาทำไมเพื่อน เออจะพาไปหลอกกินโลดกินข้าวหลาย
อืม กินให้มีแรงก่อนเนาะ
ๆโดนถ้าอย่างนั้นไม่มีแรงเล่น
ใช่
ไม่งั้นมินนี่ก็ไม่ต้องไป
อืม
ใช่แล้ว
หมูกระโดนจะไปเล่น ที่บ้านฟังวะ
เล่นอยู่สระตัวเอง
มินนี่ไม่ไปมันมันมินนี่บอกว่ามันลึก
อ๋อ ลึกบ่ แต่ก็มีเป็ดให้ขี่ไม่ใช่บ่ บ้านแบบนี้มีเป็ดด้วยไม่ใช่บ่
มีเป็ด
มันเป็ดอะ
อืม
มีเป็ดแล้วก็มีเรือบอก
ใช่ แล้วก็มีเปลแถวตรงที่กระโดดด้วยมีเปลด้วยนะ
บ่
อืม
มีเปเปนอนเปนอนแช่น้ำอ่ะ
อืมมันเป็นน้ำชนะบ่
ก็ตรงนี้จะเป็นเปข้างล่างจะเป็นน้ำไง
อืม
แล้วเวลาเรานอนไปเราก็จะนอนตรงน้ำด้วย
บ่หนาวบ่
อืมสบาย
สบายเลยบ่
แข็งโป๊กเหมือนกันนะสบายมัน
ชิน
ยัง
อ่า
จังน้อย
เดี๋ยวก่อนกำลังกินอร่อย อืม
เจ็บขนาดเนาะ
อืม
กินเยอะๆกินเยอะ
อืม ใช่แล้วลูกใช่ไหม เดี๋ยวจะมีแรง
วันนี้ไม่ได้เล่นน้ำหนา
ครับ
ๆไม่ได้เล่นก็สะสมพลังงานไว้เนาะ
พักผ่อนไงลูก พักผ่อนให้หายก่อน ถ้าเล่นวันนี้อีก
ถ้าเล่นเยอะจนเป็นหวัดถ้าเล่นวันนี้วันที่สิบสามไม่ได้ไป
ครับ ใช่เพราะว่า
เพราะว่าจะน็อก
อืมเดี๋ยวหายเป็นไข้แล้ว
ไปไม่ทัน
ไม่หาย อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบเท่าไหร่ครับ เอ็ด ใช่หรือเปล่า
อืมอืม
โอ้โหนักเรียนทำไมนึกช้าแท้
เหลืออีกสอง
เหลืออีกสองวัน
เดี๋ยวจำ
วันที่
เดี๋ยวจำวันไม่ได้ อืม ง่วงแล้วมั้ง
ดึงไหมลุง
เอาให้กินกินนะ ไก่ไปสุก
ไก่ดิบ ถ้าเจ้ากับปิ้งนี่แล้วกันปิ้งสุกมันสี
ไอ้ติ๋งชอบไก่ดิบเหรอ
มันสีน้อยมันแข็งแล้วมันก็เล็ก
มันแข็ง อืมเออใช่
เขาต้องปิ้งสำนีมันจึง ใหญ่
เดี๋ยวเนื้อมันมันหดหมด
อืม เดี๋ยวน้ำมันออก
โอ้แข็งสบายไหมหมอน
อย่างไก่ไข่นะลุง
อืม หมอนรองมันนะ
มอนลองกระดูก
แข็ง
ยิ้มแล้วเอ่ยกันละ
อ่า ค่อยๆลงค่อยๆลงนะ
กินเขาพอจบจบเจ็บเจ็บแต่ละคน
อืม
อ่ะเพราะอะไร
อืม
หนูจิ้มตรงที่พอเอาไข่จิ้มมา
อร่อยอร่อยอ่ะ
ไม่เอา
อืม
เพราะนี่
อืม
ไม่รู้จักแนวอร่อยเนาะ
อืม นี่ของอร่อยมีวิตามินด้วย หมดเกือบทุกอย่างเลยพี่น้อง อืม
แซ่บๆเนาะลุงเนาะ
ครับ
ลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ครับขอบคุณครับผมยศไม่เลิก
ี